ค่ะ รับเครื่องดื่ม
ยังไง
เลือกสิ เลือกเมนู
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เงินสดลูก เลือกเงินสด เออ เอาเงินใส่ เอาเงินใส่ เข้าไปใกล้ๆตู้หน่อย รอก่อน
อย่าลืมใส่เบอร์โทรที่บัตรหน้าจอด้วยนะคะ
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ลูกค้าท่านถัดไปรับเครื่องดื่ม
กำลังปั่นแก้ว อุ้ย
ลองเลยเลยเลย ไม่มีที่ปาก
เมื่อกี้มันให้ใส่ตัวเลขอะไรอ่ะ
มันให้ใส่เบอร์โทร
อ้าวเหรอ
ไม่ไม่ต้องผมไม่ต้องสนใจหรอกกดข้ามไปเลย
อืม ไปใกล้ๆตู้สิ ไปใกล้ๆรอใกล้ๆตู้ เพราะมุมกล้องมันห่าง
ทำอะไร
รอก่อนแป๊บนึง
กำลังเติมน้ำเติมอะไร
อืม
รู้เท่า
คนอยู่ไหนเนี่ย อย่าไปใกล้ๆตู้หน่อยดิ อย่าไปใกล้ๆตู้หน่อย เอากำลังปั่น
ปั่นแล้วปั่นอีกนะ
อืม
ปั่นแล้วปั่นอีก
รอก่อนนะ
ปั่นแล้วปั่นอีก
ดูหน้าจอหน่อยดูหน้าจอหน่อย อ๋อไม่เห็นมืดมากเลยดูหน้าจอ เอามาแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยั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 ง
ฝา พอนะคะอยากได้ลงไหลค่ะ
ได้ยังลูก โอเค
เอาไว้
เดี๋ยวสิ มันยังไม่ปล่อย ได้ยังไง
ฮะ
ดึงก้าวออกตรงๆไม่ต้องยกนะคะ เอ้ย เดี๋ยวดิ
เอา
เอา
เอาอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ เปิดช่องรับเครื่องดื่ม
มีแก้วค้างอยู่ค่ะ รบกวนคุณลูกค้าช่วยหยิบออกหน่อยนะคะ
อืม ไหน หลอดอยู่ไหน เดี๋ยวสิ มันจะรับฝาแล้วหลอดตรงนี้